สวัสดีครับท่านผู้ชมผมนี่ลื้อได้ซ่อมไม่ได้นะตอนนี้เรากำลังล้างรถอยู่พอดีเลยจะบอกน้ำยาขัดเงารถนะครับจริงๆแล้วผมเคยทำคลิปแบบนี้มานานแล้วเคยทำว่ายัง
ยังเลยนะพี่ไม่เคยเห็น
แต่เราเคยมาล้างรถอยู่เมื่อนานมาแล้วนะครับทีนี้พอเราได้ล้างรถขึ้นมาก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่าเรายังไม่เคยบอกเรื่องนี้ให้กับท่านผู้ชมได้ฟังได้ดูเลยนะเราก็เลยเดี๋ยวจะทำเลยนะครับก็ไม่พูดมากนะครับที่เราต้องใช้มีน้ำยาคาโก้นะครับแล้วก็ยาสระผมนะครับน้ำที่ใช้นี่ก็ประมาณ5ลิตรแต่ในนี้ประมาณ10ลิตรนะครับเห็นไหมน้ำเปล่านะครับ
ใช่ครับ โอ้ยหลานสดเลย
เทออกหน่อยนึงนี่น้ำตัวนี้ประมาณ5ลิตรเห็นไหมแล้วเราจะใช้ตัวน้ำยาคาโก้เนี่ยนะครับก็ตกลิตรละ10 ml ไหมเราจะใส่ประมาณสัก50 ml
ไปหมดเลย
50 ml ก็5ลิตร50 ml ตกลิตรละ10 ml ครับเทใส่ลงไป อย่างนี้นี่น้ำยาล้างรถนะนี่น้ำยาขัดเงารถนะ มันคือเรื่องจริงเลย
ขัดแล้วจะเงาใช่ไหม
ถูกต้อง
หันหน้ามา
แค่นี้หน้าหมูก็มันแผลบแล้วอย่างที่2ครับที่เราจะใส่ก็คือน้ำยาสระผมยี่ห้ออะไรก็ได้หรือว่าเป็นน้ำยาล้างจานก็ใช้ได้เหมือนกัน50 ml เหมือนกันครับอย่างละเท่าๆกันนะกูว่าหมดกระปุกวันนี้ ทำไมมันดูบีบหลายที่ยังวะ50 ml เป๊ะเลยจริงๆนะไม่ต้องตวงเป๊ะแบบนี้ก็ได้นะเอาคร่าวๆแค่เช่น1ขวด M 1ขวด M มัน1 M 100 ml อะ
ประมาณ
1ขวด M 100 1ขวดลิโพอะไรเงี้ยก็ประมาณนั้นนะครับต่อน้ำ10 ลิตรต่อน้ำอะไรไม่ต้องเป๊ะอย่างนี้ก็ได้แต่นี่ทำให้ดูนะครับมา ทีนี้เราก็จะลืมบอกว่าตัวรถเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเรานี่เจมาดูนี่เจมาดูนี่เจเห็นตัวรถเห็นอย่างนี้ไหมเนี่ยตัวรถเนี่ยตัวเนี้ยถ้าเราไปขับลุยฝนมาเนี่ยแล้วเราเอาเนี่ยทาเลยอะไอตัวหินเนี่ยตัวเม็ดทรายเนี่ยมันเหมือนกระดาษทรายเพราะมันเป็นพวกทรายพวกลูกรังใช่ไหม
อ่า อ่าครับ
แล้วถ้าเกิดว่าเราเอาผ้าถูเลยอะ
โหมันคูดเลยใช่ไหมพี่
เหมือนกระดาษทรายถูสีรถอะ
อ๋อ
ไม่ดีเราจะต้องล้างพวกลูกรังนี้ออกก่อนแล้วเราค่อยเคลือบเงาที่หลังมาพร้อมแล้วก็มาล้างกันเลยมา เรียบยังหมู
เรียบแล้ว
ตอนนี้เราก็ได้ล้างคราบพวกน้ำลูกรังน้ำพวกหินพวกเม็ดทรายเนี่ยออกไปประมาณสัก10 นาทีได้ยังวะ
ได้
ประมาณ10 นาทีนะ
ให้
15 นาทีเราจะใช้ผ้าเนี่ยนะครับผ้าธรรมดาเลยผ้าดิบเนี่ยชุบลงไปในน้ำที่เราผสมนะครับชุบเข้าไปแล้วก็ทาเลยครับ ขัดรถทารถนะ ทาแล้วให้ทิ้งไว้ให้มันแห้งครับ อยากจะให้ตรงไหนมันใหม่อยากจะให้ตรงไหนให้มันสะอาดเป็นไงเรา
ง่ายมาก
มันง่ายมากใช่ไหม
ใช่ครับ
มีมือสมัครเล่นถือที่มาให้ด้วยนะ นักชิบหายนะมึง
ปวดมือแน่นอน
แล้วเราก็รอให้มันแห้งนะครับ
แค่นี้ได้เหรอพี่โอ้ง่ายจัดเลยครับ
พอมันแห้งใช่ไหมเจม
ครับ
เราผ้าแห้งๆอ่ะเช็ดออก
อ๋อโหเฟี้ยวเลยพี่
แล้วใหม่เลยมันจะมีคราบเหลืองๆอะนะ
สุดยอด ครับ
เราก็คัดออกมันก็จะเป็นแบบขัดสีเลยเงาเลย
อ๋อ
เดี๋ยวรอดูความแตกต่างเราจะแบ่งไว้สักครึ่งมั้ยล่ะ
ลองดูพี่ก็ดีเหมือนกันนะครับ
ครึ่งคันขัดอีกครึ่งคันไม่ต้องขัดเงี้ย
โอเคได้ครับ
มันจะดูแปลกๆตาไหม
ลองดูพี่
เหรอได้
<laughs> ได้ครับต้องลองครับ
อีตอนที่ถูเนี่ยเรารอให้น้ำเนี่ยมันแห้งพอมันแห้งมันจะเป็นคราบเว้ยเจม
อ๋อ
ตอนนี้เดี๋ยวก็รอให้มันแห้งแล้วเราก็มาเช็ดออกอีกรอบมาใช้ได้เลย
ง่ายๆเลยครับ
แห้งไหมตรงนั้นแห้งไหม
มันเนี่ยเป็นรอยน้ำอะพี่
หนา
แล้วก็เป็นแบบเหมือนแบบ
นี่แหละรอยน้ำนี่แหละที่ทำให้เงาอะเจม
รอยน้ำ อ๋อ แสดงว่าเราทำถูกใช่ไหมพี่
ทำถูกไม่ผิดพี่เคยทำรอบแล้วไม่ใช่ทำรอบพี่ทำหลายรอบแล้วสมัยก่อนนู้น
โอเคครับ อ๋อ
สมัยก่อนพี่มีรถเกียร์ออโต้ตั้งแต่พี่โดนยิงมาพี่เดินไม่ได้พี่ก็มาใช้เกียร์ออโต้แทนก็เพิ่งจะมีรถเนี่ยคันใหม่คันนี้แหละมา
อ่าครับ ครับ
ตอนนี้เราก็ทิ้งไว้ให้คราบมันแห้งแล้วประมาณสัก5 นาทีได้ไหมเจมส์จะเห็นมันเป็นคราบน้ำนี่เห็นไหม
ได้ อ่าครับ
คราบน้ำพวกนี้แล้วเราก็ถูเลยอุ้ยเจมส์
อุ้ยพี่ต่างเลย <laughs> ของจริงเลย
ฮะ ของจริงเหรอโอ้โห
ใช่ครับ รู้สึกว่าต่างเลยพี่
ฮะ
แวบเลยอะต้องอันนี้ต้องใช้ผ้าแห้งถูใช่ไหมพี่ครับ
ต้องใช้ผ้าแห้งถูใช่ตอนที่ตัวน้ำยามันแห้งแล้วใช่ไหมเราก็จะหาผ้าแห้งมาอีกผืนหนึ่งสำหรับ ขัดสีตอนแห้งโดยเฉพาะเลยก็ผ้าธรรมดานี่แหละผ้าขนแกะอะไรก็ได้ตามลาซาด้ารู้สึกว่าแผ่นหนึ่ง6-7
อืมครับ
บาทเองมั้ง
อ๋อ
พี่ซื้อมาที200-300 แผ่นนะ
โอ้โห
เงาขึ้นมาเจม
โอ้โหสะท้อนราคาเลยพี่ ใช่ ผมรู้เนี่ย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
สะท้อนราคาเลยครับ
ไอ้เรือคันนี้ไม่เคยขัดสีเลยมันจะเงาขนาดนั้นไม่น่าเงานะเอาไปดูข้างโน้นที่เงาไหมอีกข้างโน้นยังไม่ได้ขัด
คือรู้สึกว่าเงาขึ้นนะพี่
ฮะ
มันก็มองด้วยตาเปล่าออกครับ
แต่มองในกล้องไม่รู้
อืมใช่ครับผมรู้สึกได้นะ
เหรอ
ใช่ครับอีกฝั่งพี่เนี่ยขัดมันดูเหมือนมนๆนะพี่
มนๆใช่ไหมมองๆใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
นี่ถูเฮ้ยมันเงาจริง
ใช่เงาจริงครับ
ดูดิดูข้างด้านนี้ดิ เห็นไหม
มันเงาแบบสะท้อนเลยพี่แบบรู้สึกได้เลยครับ
เห็นคนในนี่ไหมเห็นคนในนี้ไหม
<laughs> ใช่พี่ <laughs> บายบายเลยเห็นลายเสื้อพี่ชัดเจนเลย
เห็นไหม ในนี้นะโอ้ยเงาจริงว่ะ
ครับ
คุณมาถูกทางแล้ว
<laughs> ใช่พี่แวบเลย
ดูดิ วิ่งเงาจริงเจมส์
เงาเลยพี่
ยางดำนี้ต้องใช้นี่สักหน่อยเว้ยเฮ้ยทาแม็กก็ใหม่ขึ้นมาก็เงาขึ้นเว้ยเจมว่าไหม
ใช่พี่เออเงาช่ำเลยพี่
ฮะ
เงาช่ำเลยครับ
ยังไม่สุดมันยังมีเปียกๆอยู่ต้องอย่าให้เปียกๆเหลือเลย
อ๋อ
ถ้าไม่มีเปียกๆเหลือเลยมันจะเงามากอย่างนี้มันยังรู้สึกว่ายังมีจุดที่มันเปียกอยู่นะ
ครับ
ก็ยังไม่เงาเท่าไหร่นี่ เดี๋ยวเราค่อยมาถูมาอีกรอบตอนที่มันแห้งสนิท
ครับ โอ้แค่นี้ก็เงาแล้วพี่
ใช่ไหมอุ้ย
<laughs> ใช่พี่
เงาจริงใช้ได้เนี่ยเงาเลย
ช่ำเลย
นี่ถ้าเราตรงเนี้ยตรงที่มันอย่างเงี้ยโอ้แต่ในกล้องดูไม่รู้อะแต่ด้วยสายตาเราแบบ
ครับ มันดูฉ่ำอ่ะพี่ใช่ครับ
แต่ว่ามันแตกต่างจริงนะ
ใช่ครับ
สุดยอดโคตรเท่ โอ้โห หลังจากที่เราได้ขัดมาประมาณสัก5 นาทีได้ปะวะ10 นาที15 นาที
ได้
ประมาณหนึ่งก็ขัดมาจากประมาณหนึ่งไม่ได้จับเวลานะครับที่แน่นอนแต่ความแตกต่างก็เห็นได้ชัดเลยพอเราขัดรอบคัน
ใช่พี่
เห็นไหมเดี๋ยวเราไปดูมุมฟาง
รู้สึกว่ามันฉ่ำโบ๊ะเลยพี่
สะท้อนเลย
ใช่ครับ
สะท้อนเลยไหมเงามากเลยดิ
ใช่พี่ ความฉ่ำนี้
โอ้โห เหลือแต่ล้อที่ยังไม่ขัด
<laughs> ใช่ครับ
ดูภาพดูผ้าหลังเงาเงาไหม
ใช่พี่เงาสะท้อนราคาเลยครับ
ดูสะท้อนตีนหมูเลยไหม
<laughs> ใช่พี่
นั่นน่ะพื้นน่ะ
เงาโบ๊ะเลยครับ
เห็นไหมเราเห็นเงาตรงนี้เลยไหม
เห็นเลยครับพี่
เห็นความแตกต่าง
ใช่ครับ
โอ้ย สุดยอดก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับงบของคลิปนี้ก็อยู่ประมาณสักคาโก้1 ขวดยาสระผมนะครับก็ถ้าเอาจริงๆมันก็ประมาณสัก200 บาทแต่ใช้ได้นานมากคุ้มเลยนะครับก็เอาไว้ขัดรถกันนะครับก็สำหรับวันนี้ผมไม่มีอะไรจะมาแนะนำอีกนะครับก็ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับแล้วก็เจอกัน EP หน้านะครับเรื่องเล็กๆน้อยๆพวกนี้บางทีเราอาจจะมองข้ามก็ผมก็เลยเอามาทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับก็ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับแล้วก็เจอกัน EP หน้าเผื่อจะมีอะไรมาให้ดูกันไปก่อนครับ
<laughs> ดังปลวดเลยพี่บู